โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแจกแก๊งสตาร์เวกัสโปรเหมือนเดิม นะฮะ เป็นลิงก์เดิมนะฮะ แล้วก็เวอร์ชันเดิม แต่อันนี้มันเปิดเน็ตเล่นได้นะฮะ แต่มันจะขึ้นว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ โอเค ก็ทำการแบบก็ทำตามแบบปกตินะ แอปจากไฟ อันนี้ที่ที่มันหายไม่รู้นะ ผมผมเข้ามามันก็หายไปเลยนะ ช่างมัน ฮะก็กด เออ เออกด ติดตั้งนะ อืม เหมือนปกติเลยนะ โอเค เรามาติดตั้งนะฮะ ติดตั้งก็นานนิดนึงเนาะ ถ้ามีเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้ลมก็แรงใช้ได้นะฮะ เพราะอะไรก็ไม่รู้ สงสัยพระเจ้าน่าจะวินาศแล้วนะ พระเจ้าระเบิดตู้มเลยเดียวก็โอ้ยลมแรง เฮ้ย มาผิดเรื่องแล้ว มาผิดเรื่องตลอดนะฮะ ก็ตัดให้เลยแล้วกันเนาะ มันก็นานนะ เออ โอเคครับ เมื่อเราได้ เมื่อ เอ้ย เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะ แล้วก็จะได้ไฟล์นี้มานะ กดไปที่ไฟล์ ตัวเกม กดแรกเป็นการติดตัวเกมนะฮะ เราติดตั้งนะฮะ ที่ผมเงียบๆไม่ไม่ใช่หรอกนะ ผมใช้เสียงเยอะไม่ได้ ผมก็เจ็บคอเนี่ยฮะ โอเค จะต้องเสร็จแล้วเรากดเสร็จนะฮะ อย่าเพิ่งเปิด <coughs> นะฮะ แล้วก็กดไปที่ตัวไฟล์อีกอันหนึ่งนะข้างบน กดค้าง กดกรรไกร Android โอ บี บี วางไฟล์ วางไฟล์นี้จะใช้เวลาโคตรนาน แบบนานกว่าการโหลดอีกมั้ง เออไม่ใช่ นานกว่าแบบการรออีกก็ อืม ตัดเหมือนเดิมอะเนาะ โอเค เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะฮะ ก็เข้าตัวเกมเล่นได้เลยนะฮะ นี่นะ ตัวเกมนะเนี่ย โอเค เล่นเลย ผมไม่ได้ปิดเน็ตนะฮะ ไม่ได้ปิดเน็ตดู รอมันเข้าแป๊บ นะ เออ ผมไม่ได้ปิดเน็ต เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมปิด ผมไม่ได้ปิดเน็ต Wi-Fi เปิด เน็ตเปิด เฮ้ย Wi-Fi เปิด ข้อมูลมือถือเปิดดิเออ ไม่ใช่ข้อมูลมือถือนะฮะ ดูก่อนว่าผมจะเข้าได้หรือไม่ได้นะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อืม อันนี้รวมกับอะไรวะ สอน กับทดลอง เออ ที่คลิปเป็นสอนบวกทดลองแล้วกัน อืม ไม่ ผมไม่มีมาตั้งหรอกแบบนั้น อืม ผมตั้งอย่างอื่นนะ ใครจะบ้าตั้ง เออ อะไรวะ สอน วี เอส เฮ้ย สอนบวกทดลอง ใครจะบ้าตั้งชื่อแบบนี้วะ มาดูกันว่าผมจะเข้าได้หรือไม่ได้นะ ลองเอาไปทำได้นะฮะ แต่ถ้าโดนแบนก็ปิดเน็ตเล่นดีกว่านะฮะ ไม่ต้องมาเปิดเน็ตเล่นหรอก เสียงโดนแบนสูง นะฮะ โอเคมาแล้ว แป๊บนึงนะฮะ นี่ ไม่โดนแบน แต่มันจะขึ้นว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะเนี่ย เห็นปะ เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเปล่า ไม่โดนแบนแล้วร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมขอรับประกันไว้เลยนะเนี่ย อืมก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาสอนเนาะ แต่ผมเบารถผมลดเสียงให้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาแค่มาสอนแตกไฟล์แบบละเอียดนะฮะ <coughs> แล้วคนยังยังยังไม่เข้าใจนะฮะ แค่นี้มีเพียงเท่านี้นะฮะก็ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีโอกาสโดนแบนด้วยเออทีนี้ก็บ๊ายบายฮะ เจอกันคลิปหน้า แต่ปิดเน็ตเล่นดีกว่า นะฮะ เปิดเน็ตเล่นแบบผมก็มีมีโอกาสโดนแบนนะ อืมไปแล้วนะบ๊ายบาย